Asian wear ค่ะลูกค้า
เพลงเป็นไรเปล่า
ฮะ
เพลงอ่ะเป็นไรเปล่า
ไม่ไม่ งานรวม Asian wear นะคะลูกค้า
You're listening to D J P P.
งานจะเป็นว้าย นี่จะเป็นแบบแบบเสื้อรวมเสื้อรวมเดรสนะคะลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นเดรส มีปักกระจกนะคะนิดหน่อย ตัวนี้เป็นงานรวมนะคะ เดรสยาวเลย ใส่แบบยาวอย่างนี้เลย
เสื้อนะใส่แบบใส่
ใส่ข้างบน มันจะเป็นแบบรวมหลายๆอย่างนะคะ จะเป็นรวมงานงานอินเดียอะไรประมาณอย่างเงี้ย
คุ้มไหล่อ่ะคุ้มไหล่อ่ะ
นี่ เห็นไหมคะ ตระการตาเหลือเกิน
อันนี้เป็นคุ้มไหล่เอ้ย
ตระการตามาก ดูแขน สี่พันห้าร้อย นะคะลูกค้า
ผ้าพันคอป่ะ
ห้าพันอะไรก็ไม่รู้ใส่ไม่เป็น กางเกงจินนี่ค่ะลูกค้า
กางเกง เกงจินนี่
นี่กางเกงจินนี่เหมือนกันสีขาว สวยมากปาก เป็นเดรสอีกแล้ว เดรสเป็นงานแบบอย่างนี้เลย ลายเหมือนลายชนเผ่าเลยลูกค้าเนี่ย สวยไหมกระดุมกระดุม
นี่ก็จิ
กางเกงจินนี่ค่ะ วางมาจาก
จินนี่แต่มีสายรูดนะ
นี่ สวยแขนก็เป็นแขนปักหมดเลย เดี๋ยวดึงกล้องลงยาวแบบนึง ไม่ค่อยเลือกเลย ตัวนี้ก็เป็นปักหมดเลยอุ๊ย อะไรอ่ะ
ปิดแล้วใคร
สวยมาก ใครรับงานอินเดียนะคะลูกค้า งานรวมนะคะ เสื้อเดรสกางเกงผ้าคลุม เนี่ย ปักมากปักน้อย
โห
ลายชนพงลนชนเผ่า ลายมหาราณีนะคะลูกค้า
นี่สวยมาก เอา
ลูกค้าดู ดูงานกระจกดูความละเอียดของงานเขา เห็นไหมคะ งานกระจกงานประณีตมาก โอ้ยโชว์เลยใส่โชว์พี่ตา
สวยมากลูกค้านั่นนะ น่ะ สวยสวยดู เงาเว้ย ล้มตีลังกาเลย
สวยมาก เอาแค่กระจกที่ปลายขาก็กินขาดแล้ว
ตัวเดียวคุ้มแล้วแหละลูกค้า
นี่กลับตะเข็บอีกแล้วดูยายกลับตะเข็บอีกแล้ว
สวยขนาดนะ ใช่ปะ
ยาย นี่ ตัวนี้เขาจะมีพวกลายกระจงงานกระจงงานกระจกนะคะ ลูกค้าติด ตัวนี้รวม Asian wear เลย เสื้อเดทนะคะ ลูกค้า พี่ตาขยับไปทางนี้นิดนึงได้ปะหนูเดินเข้าไม่ได้
มาไหน เออมามา
นิดนึงนะ
เออ
มาค่ะ Asian wear งานอินเดียมหารานีงานชนเผ่างานดูไบงานปากีนะคะ
นี่มีผ้าพันคงพันคอด้วยนะลูกค้า
พี่โต้ดูในกระเป๋าเลย มีปะ
นี่กางเกงจินนงจินนี่ลูกค้า
เองกางเกงก็มีเสื้อเดรสมาหมดเนี่ยเขาจะมีปักอะไร detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะแต่มีหมดชายก็มีเห็นไหม
นี่
เนี่ยลูกค้าดู เจอป่ะพี่โต้ง กระเป๋าข้างในซิปในอ่ะซิปในกระเป๋า เสื้อเดรสนะคะปนหมดเลย โอนได้ไหมอาร์มโอนได้ไหม โอนไปกันโอนโอนพี่โอน
นี่สวยลูกค้า
เนี่ยลูกค้าดู นี่ดู ดูงานเขาลูกค้า อันนี้คุมสาหลีนะ แต่ดูสาหลีเขาสิ ดูงานดูงานเขาทอสิคะ สวยมาก
เก่งนะฟ้า
กางเกง เสื้อกางเกงเดรสมีมาหมดเลย เนี่ยกางเกงจินนี่นะลูกค้าใส่แล้วเก๋มาก นี่ดู
มีหลายสีนะลูกค้า
ต้องไปรีดหน่อยนะ ต้องไปรีดหน่อย
นี่ลูกค้า สวย
งานเดรสคือชนะเลิศ เดรสเยอะมาก เนี่ยลูกค้า พวกนี้จะใส่คู่กับกางเกงนะคะ ลูกค้า แล้วขอโทษไม่เหม็นเลย
ใช่เหรอวะ
ไม่ได้มีกงมีกลิ่นอะไรเลยนะลูกค้า สวยมาก งานปักอย่างเงี้ย
เลยคันหนึ่งเออทำสองคันดันไปยัง เออเออเขียนไปเลย
สวยมากดูลูกค้าดู เนี่ยมีผ่าตรงนี้ด้วย เอาไว้เดิน
อืมลูกค้าสวยนะ
ลูกค้าดูมหารานีพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กขยับตั้งกล้องหน่อย โชว์ลูกค้าหน่อยได้ไหม ทำไมเอาเขียนอยู่เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ลูกค้าดู พี่จะทาบตัวพี่เล็กกิดตั้งตั้งให้นี่
อ๋อแป๊บนึงเอานี่ไปให้
โอเค นี่สวยมากลูกค้าเออ อยากจะใส่ให้ดูมาเอาอลังมาให้หน่อย
โอ้อันนี้ฟาดไม่ได้นะหัวแตกอ่ะ
เอาอลังมาให้หน่อยใส่ให้ลูกค้าดูหน่อย โอ้ยพี่ตาทำไมมีแต่ตัวสวยวะ
อลังทั้งกระสอบไปใส่ไป อลังทั้งกระสอบไปใส่ไปทั้งกระสอบเลย
เดี๋ยวจะทาบให้ลูกค้าดูนะดูตัวธรรมดาก่อน เดี๋ยวหนูจะทาบที่ตัวให้ลูกค้าดูตัวอลังอลัง เอาธรรมดางานธรรมดาให้ดูก่อน นี่เสื้อนะคะลูกค้าเสื้อก็แบบธรรมดาแบบไม่ธรรมดาคิดดูแล้วกัน
สวยลูกค้า มีอันนี้โอ้โห
เล็กตั้งกล้อง ลูกค้าค่ะใส่ นี่คือเป็นงานแบบทอเลยนะ งานทองานกระจก ข้างหลังมีไอ้ตุ้งติ้งตุ้งติ้งนี่ด้วยนะ เลิศไหมพี่เล็ก
สวยมาก
นี่ค่ะ มหารานีใส่แบบไปงานแต่งค่ะลูกค้า
อืมเออ
อ่ะนะ
สวยมา
ให้ดูอีกตัวหนึ่ง
ก
ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ นี่เหมือนกันทอเหมือนกัน ทอเหมือนชนเผ่าเหมือนกันลูกค้าค่ะนี่ นี่เมียดูไบค่ะลูกค้าเมียเจ้าของแบ่บเจ้าของตึก
นี่ นี
Empire State
พอดีเลยอ่ะพอดีกับพี่เปิ้ลเลยอ่ะเออ
เลิศเมียดูไบ
อันนี้ปกติ
นี่ปกติดูปากนางปกติดูยายตาปกติ ปกติค่ะ
สวยจนเป็นเรื่องปกติ
นี่อีกตัวค่ะพี่เล็กขออีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งขอยืมหน่อยนะ
ได้เลยได้เลย
เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่เม็ดนางตุ้งติ้ง มาค่ะชื่ออะไรนะ ลูกค้าคะ
มหาราณี จะเสด็จแล้วเนี่ย
มาค่ะลูกค้า คังคูใบ
เล็ก
ฟังครูใบ
อันนี้คังคูเปิ้ลนะคังคูเปิ้ลค่
ฟังครูใบ
มหาราณี
ะ
มาจ้
จะเสด็จแล้วน่ะ
ลูกค้าคังคูเปิ้ลค่ะ
า เออ
คังคูเปิ้ลมาแล้วให้เลย
โชว์ท่านี้ด้วยค่ะโชว์ท่านี้ด้วยค่ะเอามืออีกด้วยค่ะ
คังคูเปิ้ลค่ะมันต้อง
กวักมือเลยค่ะกวักมือค่ะ
ลูกค้า มา
แล้วก็วิ่งเลยค่ะวิ่งเลยค่ะ อุ้ยค่ะ
ไม่ไหวโอเคพี่เล็กขอบคุณมาก
วิ่งเลยค่ะ อุ้ยนี่สวยอ่ะ
คือให้ดูว่างานนางอลังเยอะมากนี่ปักข้างล่างนะพี่เล็กขอบคุณมากค่ะ
เกงเจนงเจนนี่
นี่นะให้ดูไปแล้ววันนี้แบบ ใส่แบบเต็ม steam เลยลูกค้าดูอันนี้คือผ้าพันคอ สาลีเนาะเขาเรียกสาลี เรียกไม่ถูกลูกค้า เรียกไม่ถูก
ปากเปิดดูที่เป็นดาวจอด
ดูกระโปรงน่ารักมาก
ตาย
โอ้ย
คุ้มแล้วตัวนี้
โอ้ย ลองโอ้ยดูลูกค้าด้วยดิ เป็นสีม่วงแต่เป็นกำมะหยี่ตรงนี้ โอ้ยขอเป็นคังคูใบสักวันหนึ่งนะ
เนี่ยสวยลูกค้า
กระโปรงน่ารักมาก
สวยสวยลูกค้า
แล้วเนี่ยไอ้ตรงกระโปรงตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยลูกค้าดูดิน่ารักมากเห็นไหม
มันจะมีแบบเก๋ไก๋ของเขาอ่ะลูกค้า
โอ้ยน่ารักมันจะต้องมีอะไรตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ยลูกค้า ไม่เอานี่งงมากเลยนะ ใครเล่นสายนี้ลูกค้าขาต้องเอานะ ต้อง เอฟ นะ ตาเราจะถ่ายยังไงดีวะมหารานีสุด
ใส่สวย ว่างนะเด็ก นี่
ๆใส่ทีละตัวได้ปะ
เออโอ้ ที่ใส่อยู่นะ
โอ้ยพี่ตา
สวยเนาะ
คังคูค่ะ ลูกค้าคังคู โอ้ยดูคังคูค่ะ ลูกค้าขา คังคูมากเลย อันนี้สาลีเขานะ ดูพี่ตา
You're listening to D J
กระจกทั้งผืน
P P.
รับทั้งผืนเลย
ลูกค้าเป็นกระจกทั้งผืนเลย
นี่โอ้โหเปิ้ล
เป็นกระจกทั้งผืนเลย ปักกระจกทั้งผืนเลยเยอะมาก คุณค่าที่คุณคู่ควรหนูบอกเลย
อืม สวยสวย
สวยมาก
นี่ลูกค้า
น่ารัก อันนี้คืองานแบบงานปักหมดเลยนะคะ เป็นปักหมดเลย เนี่ยเป็นปักหมดเลยลูกค้า ปักสามมิติหมดเลย ใครเล่นงานพวกนี้นะ งานแบบ โอ้ย อยากใส่ไปไหว้พระพิฆเนศเลยอ่ะ สวยมาก
นี่เปิ้ล
โอ้ย ดูพี่ดูลูกค้า โอ้ยแบบ เขามีรายละเอียดมากๆเลยนะคะ โอ้ยลูกค้าดูกระจก แก้วแหวนเพชรนินจินดา ความวิบวับของงาน
ไม่รู้ใส่ยังไงเนาะเขาใส่เป็นเนาะเราใส่ไม่
ดูดิ ห่อเราห่อไม่เป็นอ่ะพี่ตาห่อดิ
ห่อไม่เป็นหรอกห่ออะไรคลุมหัวไปเผาเลยไงได้อยู่ <laughs> โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ สวยมากลูกค้าดูนะเพชรเขาแบบไม่หลุดสักเม็ดเลยนะลูกค้านะ แต่เราห่อไม่เป็นนะห่ออย่างเดียวแหละ ใส่ยังไงวะ เนี่ยมันมีที่ใส่ของเขานะแต่เราทำไม่เป็น
ลูกค้าหนูว่าใส่ไม่เป็นอ่ะ ไม่รู้มันใส่ยังไง นี่คืออะไร
เขาใส่ตัวแล้วก็พันๆนั่นแหละลูกค้า
อันนี้คือห่อหรือเปล่าอ่ะ
นี่นี่นี่เขาก็มีตะขอตะ
เอวเหรอ เอวเหรอ เหมือนผ้าถุงอย่างนี้เหรออันเนี้ย ลูกค้าใครรู้มั้งอ่ะ อันนี้นั่นเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าถุงเลยค่ะห่อเอวอ่ะ
เขาพันพันพันน่ะอะไรก็ไม่รู้
หนูทำไม่เป็น
เนี่ยเขายังไม่ได้ใส่เลยนะลูกค้า
หนูทำไม่เป็น นี่ปากี น่าจะแบบห่อเอวนะลูกค้านะ คล้ายๆสโลงเหมือนแบบผ้าถุงอะเนาะ
เออเขาจะมีที่ทำเขาแหละเออเขาจะพับพับของเขาเอง
ห่ออย่างเงี้ย เนี่ยห่อ
นี่ลูกค้าโอ้โหสวยมากมองดูธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดาลูกค้า ใหม่นะใหม่มาก
ใหม่
ใหม่มาก
มาก จะต้องมีเพชรนินจินดานะ งานเขา อันนี้ผ้าพันคอเนาะ เรียกว่าสาหรีป่ะหรือผ้าพันคอ กางเกงยังจะต้องมีปักมีเพชรมีอะไรเลยลูกค้าดูดิ นี่กระโปรงจ้ะ เลนไฟโซ ลูกค้าใส่ไปงานปาร์ตี้ได้เลยนะคะ สิ้นปีเราจะต้องมีปาร์ตี้ตัวนี้ปักเหมือนกัน ถ้าไม่มีเพชรก็จะต้องมีปักอะไรอย่างเงี้ย
นี่สวย
โชว์ความอลัง นี่ สวยมาก สวยมากพี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือผ้าพันคอเนาะ แต่เป็นลายแบบสามมิตินะคะลูกค้า
ขนาดผ้าพันคอก็ยังมีเพชรมีกระจกเลยนะลูกค้า สวย
ถ้าไม่มีเพชรก็จะอย่างเงี้ยเรียบเรียบ นี่ อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อแล้วใส่เป็นแบบขาก๊วย
เดรส
เอ้ยเอ้ยใส่อะไรวะ ใส่จินนี่ข้างในเนาะ
คุ้ม ใช่ ของเขาก็จะใส่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่สองชิ้น
เขาไม่ค่อยใส่สั้นจู่ๆก็จะมีกางเกงข้างใน ใส่กางเกงจินนี่ข้างในก็ได้
อืม เขาเรียกงานปากีหรือว่างานอินเดียแล้วแหละลูกค้าหนูก็เรียกไม่เป็นหรอกนะ
เอาเขากลับด้านถูกแล้วไปกลับด้านของเขาอีก เออเวน
พี่ตา
เออ คนโบราณ
นี่อะไรก็ไม่รู้ลูกค้า
คนโบราณอ่ะลูกค้าเอ้ย
เราไม่เคยได้รีวิวงานนี้ไง เราก็จะแบบงงๆว่ามันแบบอะไรวะ มีทั้งผ้าพันคอนะคะแต่ผ้าพันคอน้อยเนาะ
กางเกงเขานะดู เขาจะมีสายรูดข้างในนะลูกค้านะนี่ใส่แบบเนี้ย
กางเกงน่ารักมาก งานนางเลิศนะ ใครสายนี้นะคะลูกค้า
ผ้าพันคอก็สวย
ผ้าพันคอไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเดรสอย่างเงี้ยเยอะนะคะ แล้วก็ปักอลังด้วย
แต่มองสีมันแบบซีดๆแต่จริงมันใหม่นะลูกค้าใหม่
มันเป็นสีแบบนี้
สีแบบนี้น่ะใหม่อ่ะ
เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะ กระสอบนี้ลูกค้า สี่พันห้าร้อยเองนะ
You're listening to D
เท่าไหร่นะ
สี่ห้าค่ะ
โอ้ยสี่ห้าเองลูกค้าเอ้ยขายสองสามตัวเพชรก็คุ้มแล้ว
อืม สวยมาก มหาภารตะจ้ะ
นี่
น้อยแต่มาก ดูดิลูกค้า คืองานเข้าน่ารัก แล้วเราสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้นะ เห็นไหม เนี่ย งานสวย คืองานพวกนี้ลูกค้าดึงแรงไม่ได้เลยนะ มันเหมือนมันงานสามมิติอ่ะ
นี่เป็นผ้าแบบพันรอบตัวนะเราทำไม่เป็นนะลูกค้า
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะหนูก็ไม่แน่ใจ ผูกข้างหลังเอาตุ้งติ้งปะ
เนี่ยสวยลูกค้า
เนี่ยเขาจะมีไอ้ตุ้งติ้งอย่างเงี้ยตลอดเลยลูกค้า เนี่ยน่ารักมาก เป็นเดทแล้วก็ข้างหลังตุ้งติ้งเนี่ย
สวย เขาจะเป็นชุดของเขานั่นแหละ
เนี่ยชุดนาง
เขาจะเป็นชุดของเขา
น่าจะชุดนางลูกค้าค่ะ ผูกตรงไหนไม่รู้นะ หนูไม่แน่ใจ อ่ะ ผ่าตรงไหนวะเนี่ยมือ เนี่ยลูกค้าแล้วเขามี ผูกด้วยอ่ะ ผูกยังไงอ่ะ
ผูกหลังมา
ผูกหลังเหรอ เออ เก๋มาก เสียเวลานิดนึงนะคะ ลูกค้า
นี่นะลูกค้า
ผ้าพันคอยังแบบวิ้งวับเลยอ่ะ นี่คังคูหนูมาแล้ว นี่ปักนะคะ ลูกค้าเป็นปักหมดเลยนะ อาหรับของจริง ป้ายอาหรับของจริง ลูกค้าอย่าเพิ่งหลับนะ อาหรับของจริงนี่
ดูไปยาวๆนะลูกค้านะ
คังคุค่ะ คังคุใส่ได้แบบมีของผู้หญิงของผู้ชาย นี่
ตาดูสวยเนาะดูคุ้มแล้วนะ นี่ นี่ลูกค้าดูเขาปักเขานะปักเขายังเหลืออยู่นะทุกเม็ดเลยนะลูกค้าผักเขาแน่นมาก
ดีดูนี่ดีกว่า ดูยาย
อลังการมาก
โอ้ดูเพชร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 ดูยายกำมะหยี่สีเขียวแดงค่ะ มหาราณีสุดๆ
เนี่ยลูกค้า สวยมากดูเขาปักแบบ ปักเป็นทองนะลูกค้านะดอกไม้แบบเป็นสีทองอ่ะ
ห่อไปกับซาหลีค่ะ ซาหลีความวิ้งวับ คุมไป คุมร้อน
โอ้ดูตัวนี้ลูกค้าดูตัวนี้ นี่
ลูกค้านี่ก็น่าจะผ้าถุงเหมือนกัน ใส่ยังไงวะ
รวมๆนะลูกค้านะมีเดรสมีกางเกง มีผ้าพันคอ ไอ้ผ้าคลุมเขาไม่ใช่ผ้าพันคอหรอกผ้าอะไรนะที่เขาห่อตัวนั่นแหละเออ
สาหลี
สาลีนั่นแหละ
นี่ดู ดู ดูชาย ดูชายห้อยเพชรลูกค้าเอ้ย ชายยังห้อยเพชร
ชายเขานังแน่นอยู่เลยนะเพชรเพชร
ได้ดูดิ ดูดิ
สวยเนาะ
โอ้ชายยังห้อยเป็นลูกตุ้มเลยอ่ะ
แพงก็ตัวนั้น
ดู
เขาปักมาสวยมาก
กว่าเขาจะได้แต่ละตัวนะลูกค้า
ดูอันนี้เขาก็ดูป้ายยังห้อยอยู่เลยลูกค้าดู ดูเพชรเขา วิงวับวิงวับลูกค้า ดูดูแขนสวยมาก
อันนี้คือ ลูกค้าถ้าไม่ใช่สายอินเดียก็ใช้ได้นะ ดูดิผ้าพันคอแบบ โอ้ยสวยมากยาย
อุ้ยนี่เหมือนผ้าไหมเลย
ไอ เอฟอันนี้ไป
เออสวยเนาะ ดูนี่เหมือนผ้าไหมเลย นี่ปัก
ผ้าไหม
เพชร เพชรวุบวับลูกเนี่ยลูกค้า
เป็นเนื้อแบบเนื้อผ้าไหม
ดูแขน วุ้งวิงวุ้งวิง นี่สาลีนะ
มีสาหรีมีผ้าพันคอนะลูกค้า ไม่รู้ว่าเขามาเขาใช้ห่อยังไงเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเดทเยอะนะ ผ้าพันคอจะน้อย ไหนวะ
กางเกงจิมมี่
กางเกง
สาลี
กางเกงจิมมี่อีกแล้ว แล้วดูเพชรนาง น่ารักมาก อันนี้เป็นแบบขนอุยค่ะ ลูกค้าขนอุยน่ารัก
คุณอุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเนี่ยขนอุยอุย
เนี่ยลูกค้า สวยมาก
นี่ห่อกับอันนี้เลยอะ คู่กัน
กางเกง
สวย ผ้าพันคอ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังวะ ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ วะหลายทีแล้ว ยาย เหนื่อยจังอะ ใช้พลังเยอะ นี่
โอ้ยตัวนี้สิ
ลูกค้ามันคืองานเขาสวยมาก ลูกค้าใครเล่นสายนี้นะ หนูแนะนำให้ให้
ดูนี่
รับเลย
ปักแบบแน่นๆเลยลูกค้าดูเต็มตัวเลย
งานดีเทลเขาเยอะมาก ดู สามมิติ โอ้ย
ดูอันนี้เนี่ย ดูเจ้าชายเนี่ยลูกค้าดู
เจ้าชายอะใคร โอ้ เจ้าชายสิทธัตถะ
โอ้โห
คือเหมือนจะเรียบอะ แต่เขาจะเป็นงานแบบปักเปิกอะไรของเขา
เนี่ยลูกค้าดูปักเขาเนี่ย กุหลาบสีแดงโอ้โหสวยมาก
อุ้ย
สวย
อุ้ย
ดูดิ
สวยมาก ทิ้งงานเลย กางเกงค่ะลูกค้ามันยับเนาะ
มันยับนะดูยากหน่อยหนึ่งนะกางเกงลูกค้า
กางเกงมันยับยู่เลยอะ
You're listening to
เนี่ย
D J
ขามันยับยู่เลยลูกค้าเห็นไหมพอดึงแล้วมันก็จะแบบอ้าวไงแต่นางแบบยู่มากเลย
เนี่ยแล้วก็พันไม่เป็นเนาะไม่รู้พันยังไง
เราห่อไม่เป็นอ่ะลูกค้า
อ๋อกางเกงก็จะมีสายรูดข้างในนะลูกค้า มีผ้าพันคอสาหลี
ยาว หลายตัว หมดยางยาย
หมดแล้วเหลือสองตัวสามตัว
นี่คืออะไร
โบง นี่กางเกงนะลูกค้าเกง
หมดแล้ว
เอาป้ายมาหน่อยสิป้าย
ป้ายอยู่ข้างหลัง ลูกค้าแล้วแปลกนะ ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นเลย
ไป ไปนี้
ใช่โอเค
ไปนี้นะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ